ความสุข ใกล้มือ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ความสุขของมนุษย์นั้น มีหลายอย่าง แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง ที่มักถูกมองข้าม คือความสุขที่เกิดจากการอยู่ร่วมกันของมนุษย์นั่นเอง ซึ่งสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการปฏิบัติตน ในสามทางด้วยกันนะครับ ทางที่หนึ่งนะครับ ทางความคิด ต้องคิดดีต่อกัน คิดในทำนองว่า เรารักสุขเกลียดทุกข์อย่างไร คนอื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์อย่างนั้น ทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจ อีกอย่างหนึ่ง มันคิดถึงความดีของคนอื่นและรู้จักให้อภัย ในความผิดพลาดของเขา นอกจากนั้น ต้องรู้จักพอ รู้จักยอมเสียบ้าง เพื่อให้เหตุการณ์ต่างๆยุติลง ความคิดดีต่อกันนั้น หากช่วยกันคิดมากๆเบื้องต้น ก็ทำให้ผู้คิดนั่นแหละมีความสุข และจะมีผลต่อการอยู่เย็นเป็นสุขของบุคคลในสังคมต่อไปด้วย ทางที่สอง ทางคำพูด ต้องพูดดีต่อกัน พูดจาแบบสร้างสรรค์ ไม่นินทาว่าร้ายหรือติเตียนผู้อื่น ทักทายผู้อื่นก่อน และพยายามเลือกพูดเฉพาะคำที่ไพเราะรื่นหู หากสามารถฝึกพูดได้จนเป็นนิสัยแล้ว ไม่ใช่แต่ผู้พูดจะดูมีเสน่ห์น่านับถือเท่านั้น แต่ยังทำให้การติดต่อประสานงาน กับบุคคลอื่นพลอยราบรื่นไปด้วย ส่วนทางที่สาม คือทางการกระทำ ต้องทำดีต่อกัน แม้จะดูว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นหัดแสดงความเคารพต่อกันให้เป็นนิสัย รู้จัก โอนอ่อนผ่อนตามบ้างในโอกาสอันควร รู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือกัน เคารพในความมีคุณค่าของคนทุกคน และรู้จักแสดงความยินดีกับผู้อื่น ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถ้าเราปฏิบัติต่อคนที่อยู่ด้วยกันอย่างไม่ถูกต้องก็จะเดือดร้อนนะครับ เป็นความเดือดร้อนที่อยู่ใกล้ตัว และถึงตัวทันที แม้จะแสวงหาความสุขในเรื่องอื่นๆที่ไกลออกไป ถึงได้มาก็เป็นสุขไกลที่ไม่สามารถดับทุกข์ใกล้ได้ แต่ความรักความอาทรของหมู่คณะ เป็นความชุ่มเย็น เป็นพลัง เป็นสุขใกล้ที่สามารถดับทุกข์ไกลได้ และความสุขชนิดนี้ ก็หาได้ไม่ยาก เพียงแค่เริ่มคิดดี พูดดี ทำดีต่อกัน ก็จะได้รู้สึกถึงความสุขนั้นแล้ว